ถ่ายรูปอ่ะ ถ่ายรูป เอารายการนี้เป็นไง ไม่สมดุลไง ไม่เปลี่ยนชุดยังอ่ะ
เรื่องราวที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ เป็นเรื่องราวของครอบครัวหนึ่งในหมู่บ้านมุสลิม ครอบครัวที่มีปัญหาเหมือนครอบครัวอื่นๆทั่วไป ครอบครัวของอิหม่ามประจำหมู่บ้าน ที่ป่วยเป็นโรคหัวใจและมีลูกชายตัวแสบที่พงเขาต้องการที่ให้เขาเป็นอิหม่ามแทนเขาภายภาคหน้า เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต้องคอยติดตามดูได้จากละครเรื่องนี้ครับ The Changes เปลี่ยนรักให้ตามฝัน
เฮ้ย
ในเช้าวันที่อากาศไม่ค่อยจะแจ่มใสณร้านกาแฟอาแปะ
วันวัน คนเข้าร้านน้อยเหลือเกินร้านอ้วนเนี่ย แต่บอกว่าหน้าหน้าอ้วนไม่ได้แก่ขนาดนั้น เรียกไอเฮียแล้วกันนะ โอ้ เซ็ง คนเข้าร้านก็ไม่มี รู้หายหัวไปไหนกันหมด อ้วนแล้วถอดใจ
สวัสดีไอ้เฮียไอ้เฮียสวัสดี ทำอะไรอยู่ไม่สนใจลูกค้ากันบ้างเลยเนี่ย
ดึงดาวอยู่นะเห็นระบาลเนี่ยคนมันน้อยนั่งก่อนสิ
มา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 
นั่งตรงนู้นเลย
ไม่บอกเลยเหรอเฮีย
งั้นลือ นั่งก่อนนั่งก่อนโอ้ลือนี่คนแรกของร้านเราวันเนี้ย
เออเอาไป ไม่น่าหรอก เฮียไงสบายดีนะช่วงนี้
เราว่านั่งด้วยนะ
ได้ข่าวว่ากิจการตอนนี้นี่รุ่งเรืองเหมือนพอสมควรเลยเนี่ย
ตอนนี้ก็ซื้อแอปเปิลมาขายเยอะของกลาง
ทีนี้นอกจากขายกาแฟยังเอาแอปเปิ้ลอีกนะ
น่าแน่นอนตอนนี้ราคาถูกมากเลยแอปเปิล
เป็นเล่นจริงดิ
สตีฟจ็อบส์ตายหมดสองวันก่อนราคาหุ้นตกเลยแอปเปิลร่วง
นั่นไง อาเฮียอาเฮีย
เอาว่าไป
พาไปตามข่าวเนี่ยงงนะเนี่ย
เรือตามข่าวก่อนแล้วกันวันนี้จะเอาอะไร
เอากาแฟดำมาสักแก้วหนึ่งเฮีย
กาแฟดำทุกวัน
หน้าเอาหน้า เราเรียกว่าตอนนี้เทรนกำลังดังครับสีผิวน้ำน้ำผึ้งพระจันทร์ ไอ้เฮียแล้วหน่อยเฮียหิวหิวนาเหนื่อยเลย
ไอเด็กเสิร์ฟไปไหนวะเนี่ยเด็กเสิร์ฟ
วันนี้ทั้งวันเลยสาวอ่ะยังไม่พักเลยเนี่ย อ๋อตั้งแต่รายการแรกยังอยู่นี่กันเนี่ย
เฮ้ยแซวลูกน้องวะ
เอาแล้วแล้วเอากาแฟดำให้
เดี๋ยวก็โดนตีหัวแตก
นะครับ อ๋อเด็กช่างเปล่า
นั่นแหละมันเรียนอยู่
เอาครับ
เอาเร็วเข้าเร็ว
ไม่น่าช้าขนาดนี้ถึง ต้องต้องกินใช่ไหมเนี่ย ขอบคุณขอบคุณขอบคุณ
เรื่องกินกาแฟดำนะ เพิ่มสีผิวให้ตัวเองล่ะ ยังไม่พอทุกวัน
เรียกว่าดำขาวช่วงนี้
โอ้เต็งจริงเลย
ไม่อ่ะเนี่ย
สามร้อยบาทเงินเดือนยังไม่ได้เลย
เอานะใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวมันก็มา
นายกปูบอกว่าเลื่อนไปสองวัน
เรายันนายกเลยอ่ะ เราเราคุยเฉพาะของเราไหม มันเสียวมันเสียวเสียวหลังเดียวมา
แล้วเนี่ยหรือมาทำอะไรในที่ร้านอ้วนอ่ะ
อันนี้ไอ้น้องชายของของของบางเนี่ยจำได้ไหมไอ้อีหม่ำเซนน่ะ อีหม่ำเซน
ไอ้เซ็งอ่ะ
เซนเซนชื่อเซนเขาชื่อเซน
ไอ้เซ็ง
เออนั่นแหละ
เอ๊ะ
มันมีปัญหาอะไรครอบครัวอะไรหาลูกชงลูกชายอะไรพวกเนี่ยก็เรียกมาให้มา ว่า
สลามอะลัยกุม
อัลลอฮุสลามละบัสค่ะ
อ๋อพี่ชายอยู่นี่เองเหรอ เออ
ไม่เจอกันนานเลยล่ะ อ่า เชิญนั่งเชิญนั่ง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 ก่อนนั่งก่อนลุกนั่งก่อน มาสนานเลยนั่ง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 
เราจะลงนั่งก่อน เออเฮีย ขอชาแก้วหนึ่ง
ไม่แล้วขายกาแฟร้าน ไม่ละขายชา มีชาชักเอาไหม
เอานะ ชักเอามาชักชักยังไง ลอง ชาชักยังไง
อย่าลืมกินแล้วก็ไปนอนนอนตายอยู่ตรงเนี้ย
ไหนลอง ลองลองชักดูชักไง
ชักไปเนาะ
ชักสูงไปหน่อยนะห้าร้อยเลย
โอ้
เสีย
ถึงว่านะมันชักจริงๆไง สุดยอดชาเนี่ย
แล้วเป็นไงมาไงเนี่ยวันเนี้ยมามาถึงนี่ได้ข่าวว่าตอนนี้นี่รับตำแหน่งวิชาการของประจำจังหวัดนี่เป็นอิมงอิหมัม
เออใช่ช่วงนี้ยุ่งหน่อย
งานชุกเลยช่วงนี้
ช่วง ช่วงนี้ยุ่งมากช่วงนี้พี่ชาย
เดินสายหานาฬิกาอีกได้ข่าวว่าเป็นเสี่ยปล่อยนาฬิกาในช่วงนี้
นาฬิกา
เนี่ย
อ๋อนาฬิกา
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเนี่ยสนใจสักสักเรือนสองเรือนพอมีไหม
อ๋อเยีย
เฮีย ลือก็พูดมาช้าๆ นี่นาฬิกาเรือนใหม่
เอาซื้อที่ซื้อมาจากไหน
เฟส
เฟซเนี่ย เอ๊ะได้ยินข่าวว่ามีชมรมนาฬิกา
ไอ้เหี้ย ลืมใส่น้ำตาล
ไอ้ ไอ้เด็กช่าง ปะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาเข้าเข้าเรื่องดีกว่าเดี๋ยวเข้าเรื่องดีกว่าเดี๋ยวว่าเครียด
แล้วลือสองคนมีปัญหาอะไรกัน
ผมมันไม่มีหรอกแฟนผมตอนนี้อยู่ดีกินดีด้วยกันไม่มีอะไรหรอก
โดนแย่งไปนะ
แย่งได้ก็แย่งคืนของแค่นี้
แล้วลือมีปัญหาอะไร
ว่ามาว่ามา
อ่าอิหมัม
เออพี่ชาย เรามีเรื่องปรึกษานิดหน่อย
ผมมาลือคุยสองคนก่อนแล้วกันเรื่องของครอบครัว ผมไม่อยากยุ่ง
กินเราขอสั่งมีอะไรบ้าง
เดี๋ยวอิหมัมอิหมัมคิดไปก่อนแล้วกัน จะมีปัญหาอ้วนไปนะ